วันนี้เรามีรถคันเดียวกันแต่มาจาก สอง ชุด สอง แบบ สอง สไตล์นะครับ อันนึงมาจากชุด Super Rigs เนาะอีกอันนึงจะเป็น Hot Wheels Pullback Speeders เอามาดูกันว่าเป็นยังไงฮะสองชุดนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้วไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ รถคันนั้นที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือรถที่ชื่อว่า Mad Manga นะครับสำหรับรถคันนี้ก็เป็นรถสไตล์ญี่ปุ่นเนาะแบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็นโบโซโซคุนะฮะหรือว่าเป็นรถแต่งซิ่งทรงญี่ปุ่นนั่นเองนี่สไตล์รถแบบนี้ก็คือจะเป็นมีสีสันเจ็บแสบนะครับแล้วก็มีท่อไอเสียสูงๆนะมีลิ้นยาวๆนะฮะมีการแต่งแบบโอ้โหสวยๆแหละนะซึ่งเขาออกมาสองชุดนะครับสีเดียวกันเลยแล้วก็เหมือนกับเป็นแบบว่าออกมาดีไซน์สไตล์เดียวกันชุดแรกเนี่ยจะเรียกว่าชุด Super Rig นะครับจะเป็นการขายรถไซส์หนึ่งต่อหกสิบสี่เนาะคู่กันกับรถบรรทุกหนึ่งคันนะครับอ้าวยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวแกะให้ดูกันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะอ่ามาดูรถกันนะครับโอ้โหแต่ว่าสวยนะอ่ะดู Mad Manga ก่อนนะครับ Mad Manga นี่จะทำเป็นสีม่วงนะสีแบบม่วงแล้วเป็นม่วงเงาๆด้วยอ่ะนะไม่ใช่ม่วงธรรมดานะครับลายสวยเลยทีเดียวนี่รายละเอียดรถก็ไม่แย่นะฮะรายละเอียดรถดีเลยทีเดียวถ้าใครชอบรถแต่งทรงญี่ปุ่นโบโซโซคุเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มากนะครับนี่ดูด้านหน้าโอ้โหกันชนยาวมากแล้วก็เอ้ยขยับได้ด้วยเอ้ยพับขึ้นพับลงได้ไม่หักนะไม่หักไม่หักนะฮะเขาตั้งใจให้ขยับได้อ่ะดูดีนะฮะแล้วคราวนี้รถที่มาคู่กันเนี่ยเป็นรถบรรทุกนะครับแต่ก็ไม่ใช่รถบรรทุกธรรมดาก็เป็นรถบรรทุกทรงญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับชื่อว่า Galactic Express นะครับอันนี้จะเป็น Dekotora Custom Truck นะก็เป็นรถแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะครับโอ้โหเจ็บแสบไม่แพ้กันเลยนะหน้าอย่างกับ Transformer แปลงร่างได้ไหมเป็น Optimus Prime นะเอายังไม่ได้อ่ะเขาแยกได้สองชิ้นนะครับเป็นหัวลากตัวหนึ่งนะแล้วก็ตัวบรรทุกอีกส่วนหนึ่งนะครับดึงถอดออกจากกันได้แล้วก็ประกอบใส่กันได้เหมือนกันนะนี่มีเดือยสลักตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปแน่นแล้วนะแล้วด้านหลังเนี่ยมันยังสามารถขนรถ Mad Manga ขึ้นไปได้เฮ้ยดีเลยนะเนี่ยอ่ะด้านหลังมันเปิดได้นะครับเปาะตรงนี้นะแล้วก็รถสไลด์ขึ้นไปได้เลยโอ้โหรายละเอียดแบบนี่เข้าได้พอดีปิดปั๊บยอดเยี่ยมนะฮะอ่ะสองคันนี้เนี่ยวิ่งได้ลื่นๆนะครับนี่ Mad Manga ลื่นๆนะ Galactic Express ก็ไปได้เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งนั้น โอ้โห จะต้องบอกว่าเจ็บแสบไม่แพ้กัน สีเดียวกันแต่ว่าคนละลายนะครับ คือเป็นธีมเดียวกันอะแต่ว่าเขาไม่ได้ทำเป็นลายเดียวกันนะ อันนี้ออกมาในชุด Hot Wheels Pullback Speeders นะครับ ก็คือเป็นรถ Pullback Pullback แปลว่าถ้าเราดึงถอยแล้วมันพุ่งไปข้างหน้าได้อ่ะเรามาแกะกันดู อ่าเขามีตัวล็อกใต้ท้องอีกตัวนะครับ ต้องหมุนตัวล็อกก่อนรถถึงจะออกมาได้นะ รถมันก็จะไม่กระเด็นกระกระจายกันไปนะครับ โอ้อันนี้อย่างที่บอกสีเดียวกันแต่คนละลายนะ แต่ว่าเท่เหมือนกันเลยนะครับ เก็บรายละเอียดได้โอเคเลยนะโอ้ยมีกระจกมองข้างด้วย แล้วก็ประตูเปิดได้ครับ ที่สำคัญอันนี้มันไม่แพงด้วยนะ ราคาแบบประมาณหกเหรียญนะครับ ที่อเมริกาก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะ ในไทยก็อาจจะแพงกว่านี้หน่อย แต่ว่าไม่น่าจะทะลุไปไกลมาก รายละเอียดดีมากนะครับ ข้างในข้างนอกนะเขาเก็บครบหมดนะครับ นอกจากนั้นมันยังวิ่งได้นะ อย่างที่บอกเป็นรถ pullback นะครับ ก็จะถอยดึงมาแล้วก็ปล่อยไปมันก็จะวิ่งไปได้ครับ แต่คันนี้จะคันใหญ่กว่าคันแรกนะครับ คันแรกนี่หนึ่งต่อหกสิบสี่เนาะ เท่า Hot Wheels Pack ฟ้านะครับ คันนี้จะประมาณหนึ่งต่อสามสิบสอง ใหญ่กว่า และอย่างที่บอกคนละลายแต่สีเดียวกันนะ สวยเหมือนกันนะครับ อ่าเนี่ยจะเห็นว่าคันใหญ่นี่รายละเอียดเขาเก็บดีกว่าเขาทำท่อคนละสีเนาะ คันเล็กนี่เขาทำท่อสีเดียวกันไปเลยนะครับ นี่ โอ้ย ดีทั้งคู่ ดีทั้งคู่ อ่าสำหรับคนชอบ Mad Manga นะครับ ก็จะต้องไปหาเก็บกันให้ครบนะ แต่ว่าเก็บครบเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ Mad Manga ก็เป็นรถหนึ่งคันที่ออกมาแบบสายยาวมากนะ <laughs> อันนี้มีแบบมาให้ดูหลายคันนะครับ แม่โอ้ย Galactic Express คันเก่าก็มีมานะ แต่ส่วนใหญ่เอามากับแพ็คฟ้านะครับ มีเนี่ยแหละมันออกมากับตัว Super Rigs เนาะแล้วก็ตัว Pullback นะครับ เพิ่มมาอีกประมาณ สองสามคันนะ อ่ะถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook Page ชื่อว่า Zunggag นะครับ ไปกดไลค์ กดติดตามมาได้ครับ อย่าดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วเจอคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ